สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ ไปอัปเดตข่าวสารกันเหมือนเช่นเคยนะครับสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับผู้เล่น ต่างๆ ก็ยังถูกพูดถึงกันอย่างเยอะมากเลยนะ หนึ่งในนั้นคือโซฟิยานอัมราบัตนะครับ คือนัด หลังจบฤดูกาลเนี่ยก็คือหมดสัญญายืมตัวทีนี้ จะเอายังไงดีกับฟิออเรนติน่าเพราะว่าเอริกเทนฮากดูจะชอบใจด้วยนะครับ ในช่วงท้ายซีซั่นก็เป็นตัวจริง รายงานล่าสุดจากฟาบริโซโรมาโนเขาบอกนะครับว่า แมนยูจะไม่ใช้ออปชั่นนะครับ ซื้อขาด อัมราบัตที่ 20 ล้านนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังอยากให้อัมราบัตเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปอ้าวทีนี้ทำยังไง ก็อาจจะเป็นการเจรจากับฟิออเรนติน่าเพื่อขอยืมตัวต่อนะฮะ หรือถ้าซื้อในราคาที่ต่ำกว่านั้นได้ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ แต่ว่าที่แน่คือเอริกเทนฮากเนี่ยอยากเก็บไว้ใช้งานนะครับ ในฤดูกาลถัดไปนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยได้แจ้งกับฟิออไปแล้วว่าจะไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาด ที่ 20 ล้านนะครับ หล่อเลือกได้นะแมนยูนะครับ อ่ะก็มาดูดีลที่เกิดขึ้นแล้วดีกว่านะครับ เมื่อวานอีวานราคิติช อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียนะครับ ในวัย 36 ปีย้ายไปอยู่กับไฮดุกสปลิตนะครับ ทีมในลีกบ้านเกิดนะครับ คือราคิติชเนี่ย ไม่เคยเล่นลีกโครเอเชียเลยนะครับ แม้ว่าจะเป็นชาวโครแอตเพราะว่า เขาเกิดที่สวิตเซอร์แลนด์ ก็เลยเล่นลีกอื่นมาตลอด แล้วก็ไปดังกับเซบีย่าบาร์เซโลนาอะไรเงี้ย อันนี้เป็นการไปเล่นในลีกบ้านตัวเองครั้งแรกเลยนะครับ ไปอยู่ไฮดุกก็อันนี้เป็นการยกเลิกสัญญากับอัลชาบับนะ ต้นสังกัดใน ลีกซาอุดิอาระเบียหลังที่ย้ายจากเซบีย่าไป เมื่อเดือนมกราคมนะครับ ยกเลิกสัญญากันเรียบร้อยแล้วก็ราคิติชไปเซ็นกับ ไฮดุกแล้วนะครับ1ปีบวกออปชั่นอีก1ปีนะครับ จะได้ร่วมงานกับอีวานเปริซิชอดีตผู้ร่วมทีมชาติโครเอเชียด้วยนะครับ ขณะที่เอริกลาเมล่าครับก็อำลาเซบีย่าครับไปอยู่กับ AEK Athens นะครับ อันนี้ก็ อายุ 32 แล้วครับสำหรับลาเมล่าตัวรุกชาวอาร์เจนไตน์เคยดังกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ฤดูกาลล่าสุดไปอยู่กับเซบีย่าแล้วก็หมดสัญญานะครับ ย้ายไป AEK Athens แบบฟรีๆเซ็นสัญญา 1 ปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับ และเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่ครับ สวัสดีครับ